เคยเห็นปานนี้
กองตัวไหนใหญ่ครับผม
กองตัวนี้ขนาดเลยพุ่นนะ
สวยเลยครับผม
นี่ดอกสวยเลย คือบ่เป็นเหงาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เงาเพิ่นก็จักอยู่แก่แล้วนะครับผม
เอาภาพนี้จัก
หมู่เพิ่นอยู่ไสเนาะครับผมบัด
ที่พ่อหมู่พ่อกลุ่มบ่เนาะพี่น้องดอกแรกของมื้อ
ผม
ว่าแต่สิบ่มีหมู่มีกลุ่ม โอ้ย
งามๆเลยครับลังแหล่แม่เตยมาเด้อควรพ่อเตยบานพ่อให้ลังแหล่แล้วครับผม
กำลังได้เก็บน้ำหมู่
แม่นเอาใส่ตาพ่อเตยเด้อเฮ็ดดอกครับผม
สวยๆเลย แต่ว่ากลุ่มบ่ใหญ่เนาะ
แม่นเถอะโอ้ยหมู่เพิ่นคือคักคือแน่แท้ล่ะแม่เตย
คืองามแท้ละพ่อเตย
คือเป็นเงาอยู่บัด เงาหลังจักดอกละแม่เตย
ลังเหล
สวยๆเลยครับผม
เด้อดอกเดียว
กลุ่มคาราคาเอิ่นย่างจนเหย้าบ่ครับผม
บ่ได้ลงคือมื้อเช้านี่เด้อมีหมูมีกลุ่มเด้อ
ซ้ำนี่ก็ยังดีครับผม
ละโงกเหลือง
แม่น
จักสิว่าจังไดเนาะพ่อเตย
แม่น
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
เมื่อวานพ่อเตยก็ย่างเข้ามาบ่เห็นพ่อดอกนี่นี่
มื้อนี้ก็ดอกเห็ดทานนี่เห็ดลังแหลกะบ่ปานใดเนาะพ่อเตยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ่งเห็ดละโงกแน่เล็กน้อยเห็ดผึ่งร่วมล่ะพี่น้องเห็ดผึ่งดำผึ่งขาลายเลือด ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะมื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับพาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่ากับฝนก็ยังลิ่นอยู่เนาะพ่อเตย
แม่นเมื่อวานฝนห้ามพ่อเตยเปียกหมอนยอดครับผม
เมื่อวานนี้ก็พ่อเตยมากก็มีข่าวว่ามีสร้างมีหยังเนาะ
แม่น
ก็จักสิแม่นบ่แม่นล่ะพี่น้องก็ขอให้ระมัดระวังแน่เนาะก็บ่ทันฮู้ว่าเป็นข่าวแท้หรือจังใด <laughs> ผู้เพิ่นพ่อเพิ่นก็จักสิว่าจังใดเนาะเพิ่นก็บอกบ่ถือคือกันล่ะพี่น้องเอาไปหลุดไปส้มกันได้เลยว่าสิโศกสิหมานบ่พี่น้อง
สวัสดีครับผม FC นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่ทุกคนทุกหม่องทุกบอนครับผมพอกันในเสาร์วันที่ 14 มิถุนายน พศ 2568 ครับผมนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่เขาป้าน้องเมฆตำบลหนองคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดคืออุบลคือเก่าครับผมว่าให้ลิ้นพันแหละครับผมมาลุ้นมาชมมึงกับพ่อเตยแม่เตยมื้อนี้แม่เตยมานำกับลิ้นพันแล้วล่ะครับผมเอาเห็ดหยังให้แม่เตยคือย่างกายเนี่ยครับผมนี่เห็นตะหลังลายๆนี่เห็ดเผิงแดงหลังแตกอีกแล้วครับผมว่าหันได้หมู่เพิ่นดอกนึง
อ้าวว่าแต่สิบ่มีหมู่มีกลุ่มเนาะ
บ่แม่นทั้งไต่ไปตองกับแม่นมันนั่นดิสองดอกตัวนี้
สองดอกผึ่งแดงล้างแตกพี่น้องแกงแซ่บเด้อพี่น้องนี่
ปลารุ่นยาวๆครับผม
แต่เห็ดหลังแหล่บ่ทันเห็นน้ำหมูเนาะ
เมื่อวานก็นำเฮ็ดลังเหล่ก็บ่เห็นพ่อดอกมื้อนี้เอาเบิ่งครับผมจะพ่อบ่ครับผมไปลุยกันเลยครับผมเธอเห็นเห็ดผึ่งเขียวดอกแรกแห้งมันครับผม
ดอกแรกของมือพี่น้องดอกงามๆเลยผึ่งเขียวหรือว่าผึ่งทหารเนาะ
แม่น
ดอกงามๆเลยพ่อเตยผึ่งเขียวดอกสวยๆเลย
ตูมสวยๆเลยพี่น้อง
คือดอกงามแท้เนาะ คุณน่ะ
สวยๆครับผม อีกดอกครับผม
ดอกสวยๆเลย ขาอวบดีเนาะ
แม่
ดอกงามๆเลย แดงนะ
ให้เผิงขาลายไหมเต้ย
ลายเลือด
สวยๆเลยครับผม
สองดอก โอ้ย
โอ้
<laughs> ที่มันรุดเร็วเนาะ ขาเพิ่นรุดเร็ว ผึ้งแดงรังแตก ดอกเดียวกับแมงเจาะ
กอสวยๆแม่เต้ยดอกนึงแดงจะครึ่ง
งามค่ะบานเฮ็ดปุกๆอยู่
สวยๆเลยครับผม
ขายาวๆเนาะ
หมู่เพิ่นอยู่ไสเนาะครับผมบัด
ที่พ่อหมู่พ่อกลุ่มบ่เนาะพี่น้องดอกแรกของมือ สวยๆเลย กอแดงมาคักแท้แล้วพี่น้อง
อ๋อ
ดอกใหญ่แห้งพอเตยเอ้ย
แต่ตูมเพิ่นยังใหญ่เนาะ
โอ้ย
สวยๆเลยครับผม
ว่าแต่สิบ่มีหมู่มีกลุ่ม โอ้ย <laughs> สวยแห้ง
งามๆเลยครับผม
ว่ามันถวยเลยเนาะซ้ำถวยเลย
สวยๆครับผม แดงหลังแตกไหมเต้
เห็ดผึ้งแดงหลังแตก
สวยๆครับผม
คือหมู่บ่ใหญ่เนาะ
แต่เก่าก็เคยหมู่กลุ่มใหญ่เลยครับผม
นี่ กลุ่มใหญ่แล้วเพิ่นนี่แกงแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ทางหลังเพิ่นอยากออกแดงๆเนาะ
นี่ ไม่เต้
เห็ดผึ้งดำพ่อเต้ย
ใช่ล่ะ
นี่
อู้พี่ดอกหนึงไม่เต้พี่ทักข่อย
มีหมู่ทางไหน ทางนั้นก็มีบ่
พี่ สวยๆเลยแม่เต้ยเปิดให้
โอ้ย
งามๆแน่พอเต้ยถ่ายรูปน้ำครับผม เฮ็ดหายากเด้อครับ
หลังเหล็กเบิ้นพ่อดอก
แม่นหมู่เพิ่นพ่อเต้ยเพิ่นพ่อซ้อนพ่อเต้ยเพิ่นมีพุ่นอู้พุ่นตูมนึงแม่เต้ยพุ่น
นี่นะ บ่โอ้ย
เจอโพ่นพุ่น
เอา
เอ้า
เป็น
สวยๆเลยครับผม
นี่ดอกสวยๆเลย คือบ่เป็นเหงาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เงาเพิ่นก็จักอยู่แก่แล้วนะครับผม
เอาภาพเนี่ยจัก สวยๆ
พูนตูมนึงแม่เต้ยอยู่เทิงโพ่น พูน
โอ้
พูนมองหมู่เพิ่นเชียร์พุ่นครับผม
โอ้ยพุ่นเด้อู้สองได้พอเตยพี่พี่กันนี่
นี่ ใส่ล่ะ อู้พุ่นบ่อู้งามๆนะครับผมนี่ดอกนึง นี่ เปิดให้พ่อเต้ยนะ
อุ้ยขาเพิ่น
สวยๆเลยครับผม
พี่ดอกหนึงพี่
โอ้โหแม่เต้ยเห็นอีกดอกครับผม
เออตุปุ
เห็นคนละดอกก็แม่เต้ย
ดอกตุปุอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่งนี่
สวยครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่ม
เดินไปเรื่อยๆแล้วครับ
ดำพี่น้อง กลุ่มแหลกแหกมันเหมือน
บ่เห็นเฮ็ดลังเลก็น้ำเฮ็ดผึ่งเฮ็ดอันนี้ก่อนแหละครับผม
สวย
เตยนั่งเฝ้าแล้วครับผม
สวยๆเลยพอเตย เฮ็ดผึ่งดำ
เห็น งามๆเลยครับ
ตูมเพิ่น
สวยครับลังแหล่แม่เตยมาเด้อควรพ่อเตยบานพ่อให้ลังแหล่แล้วครับผม
กำลังได้เก็บน้ำมู
แม่นอาศัยตาพ่อเตยเด้อเฮ็ดดอกครับผม
สวยๆเลย
แม่น
แต่ว่ากลุ่มบ่ใหญ่เนาะ
แม่นเถอะโอ้ยบัดหมู่เพิ่นคือคักคือแน่แท้ล่ะแม่เตย
ไปแฮ่ล่ะเนาะ
นี่ดอกนึงพ่อเตยเปิดไว้ตรงเต็งเพิ่นครับผม
แม่นบ่ เอาตัวนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้หลุดมือ
มันหมานครับผม
กลุ่มแหลกของมือ <laughs> กำลังได้เก็บเห็ดลังแหล่นะหมู่
กลุ่มแรกของปี
ของปีเนาะ
แม่นเอ้า
ลังเอ้า
นี่ดอกหน่อยนำ
กะปิกะมีนะ
พ่อเตย หมอบหัวหนังเพิ่นหันครับมูลอับหับ ผู้สามบ่เนี่ย
สามดอกเด้
ดอกงามแม่งแม่เตย รุ่นไปเรื่อยๆครับผม
จักออกจังไดเนาะเฮ็ดปีนมันค่าฝนบ่พี่น้องฝนแห้ง
แม่น แม่น
กะปิก็มี
โอ้โหแม่เตยเพิ่น
นี่อีกดอก
สวยๆครับผม
มากลุ่มแหลก
พ่อเตยก็เก็บมาแน่ล่ะเฮ็ดข้าวดินครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม
ขาวดินก็มี
แม่น มันหมานครับผม
คืองามแท้ละพอเตย
สวยๆเลยแม่เตยเอ้าคือเป็นเงาอยู่บัด
<laughs>
เงานั่นจักดอกแล้วแม่เตยโอ้
ลังเหล่เอ้
สวยๆเลยครับผม
ย
เป็นเงาเลยครับผม
โอ้ยจูมเบิดเลย้
โอ ยหาแม่ผลดอกถอดดอกกับปานนั้นครับผม
ขาขาด บ่แม่นอันแมงจ๋อเพิ่น
สวยๆเลยครับ สวยๆเลยแม่เตย
ว่าแต่สิบ่มีหมูมีปุ่มเนาะ
แม่นพูนอยู่พุ่นอีกแม่เตย เรื่อยๆครับผมพูนแต่ ตั้งอยู่พุ่น พูนเลาะตอพุ่น ใช่ล่ะ
ใส่โลโต้ใส่
พูน
โอ้พี่
แม่เตยนี่พ่อเตยว่าแต่แม่เตยเห็น
แม่บ่เห็นเนาะมันอยู่ไกล
นี่ ซื่อๆครับผม
สวยๆเลย
รุ่นครับผม
หลังแหล่
ยุ่งดอกสวยๆครับผม งามๆเลยครับ สวยๆอยู่ครับผม มาแม่เตยเห็นแล้วเห็ดละโงกกำพร้าแล้วครับผม ปาดกำพร้าอยู่หันสวยครับผม
ดอกแรกของมือ
ดอกแรกของมือครับ สวยๆครับผม
ละโงกสุ่ม นี่เห็นตะคะ
<laughs> เป็นเสียเพิ่นครับผม ตั้งแต่แม่เตย
คือบ่มีหมู่ล่ะพี่น้อง
เจ็ดดินออกเพิ่นนี่
โอ้ เปื้อนแฮงเนาะ
แม่นฝนตกครับผม
สิมีหมู่มีกลุ่มบ่ในนี่ สองดอก
<laughs> ผึ่งแดงขาเตี้ยแม่เตย
ดอกงามๆใส่ละหมู่บ่มีหมู่อีกวะ
เฮ็ดช่วงนี้เหงาครับผมเฮ็ดช่วงนี้ครับ
หาหมู่ยาก
แม่น หมู่เพิ่นกลุ่มเพิ่นไปใส่แล้วครับผม เห็ดหลังซ้ำครับผม สวยๆ เลยครับ
ผึ้งดำสวยๆ เลยพ่อเต้ย
ผึ้งดำครับผม
เจ้าของเพิ่นก็เฝ้าขนาด
แม่น งามครับผม
เห็ดหายากเนาะ
แม่น
<laughs> พู้นน่ะ สองหน่วย
ลุยลุยลุยครับผม
ขอก่อน ขอก่อน
เบิ่งจูมเพิ่นนี่แม่เตย
ขาลายเลือดพี่น้อง สวยแฮง
สวยครับผม ทั้งคนเฒ่าที่เบิดครับ ดอกนึงแม่เตยนั่งเฝ้าเด้อพี่น้อง
ดอกงามแฮง
ดอกงาม ขาใหญ่ครับผม
ขาใหญ่ขาอวบเนาะ
แม่น
พู้นน่ะ
สวยๆ ครับผม
ขาลายเลือด
ตรงนี้หน่อยครับผม ยังสวยๆ อยู่ครับ แม่เตยเฝ้าเห็ดกอเหรอครับผม
กอแดงแกงหวาน
เห็นเทื่อละดอกครับ
แต่กะดอกเดียวคือเก่า
ดอกเดียวก็เอาคือเก่าแล้วครับผมโอ้
แม่พุ่นน่ะงามพ่อเตย
สวยๆ เลย งามๆ ครับผม
มีหมู่เนาะ
ผึ้งขะดงครับผม โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ ผมก็แม่ครับผม อยู่ในไหนครับผม สวยๆ เลยครับ จะออกมาอีกบ่ครับผม ขะดงครับ สองดอกสวยๆ เลยครับผม เอิ้นวางๆ ครับผม แม่เต้ย ผุ่นชี้ไวๆ เลยบาดนี้ จักดอกกะเท้า
บ่ได้หลงคือพ่อเต้ยเด้อ ดอกเดียว
กุ้มค่าราคา เอิ้นย่างจนเหย้าบ่ครับผม
บ่ได้หลงคือมื้อเช้านี่เด้อ มีหมู่มีกลุ่มเด้อนี่
ซ้ำนี่ก็ยังดีครับผม
ละโงกเหลือง
แม่น
จักสิว่าจังไดเนาะพ่อเต้ย
แม่น
แต่ละมื้อแต่ละเว็น
เมื่อวานพ่อเต้ยก็ย่างเข้ามาบ่เห็นพ่อดอกเลยนี่
มื้อนี้ก็มีหมาน ถือว่าเป็นหมู่เป็นกลุ่มเด้นี่ คือบ่เป็นร้อยคือหมู่เพิ่นนี่เนาะ บ่ได้เก็บ เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นร้อยคือหมู่เพิ่นจักเทื่อ
ซ้ำนี่ก็ไปเรื่อยๆ ครับผม
เห็ดกอแดงกะหม่องละดอก
แม่น
เบิ่งพ่อเต้ย มาเบิ่งอิหยังคักแน่แท้พ่อเต้ย
พู้น
ไข่เขียดหยังล่ะพ่อเต้ย
ไป ไข่เขียดตำปาดครับผม พ่อเต้ยเอิ้นเขียดตำปาด โพดโพยแฮง
อีหยังล่ะคือเป็นแนวนี้ บ่เคยเห็นปานนี้
อุ้ย กอตัวไหนใหญ่คักครับผม
กองตัวนี้ขนาดเลยพุ่นนะ พูด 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 โอ้ย บ่แม่นสิเป็นพันโตพุ่นบ่มาไข่ใส่
เขียดตำปาด
อุ้ย
เขียดตำปาดยังคักนี่
บ่ก็เคยเห็นแต่ฮังน้อยๆ เนาะ ไข่น้อยๆ เนาะ
แม่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เป็นแขนเลยความยาวเพิ่น
ประมาณเมตรอยู่ดอก
เมตรแล้วตัวนี้เมตรหนึ่ง
โอ้ย คักแน่แท้ครับผม
โอ้ บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้เด้อพี่น้อง กำลังเคย
บัดหาเพิ่นเป็นฮวกนี่ปะโถแล้วนี่
เกิดมากำลังเคย
คันเห็น บ่มีปิงพ่อเต้ยเอาสวิงมาลุยอยู่ครับผม ป๊าด อีพ่ออีแม่ ไข่เขียดตะปาดครับผม ไข่เขียดตะปาดยักษ์ครับผม
พี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่14 มิถุนา พ.ศ. 2568 นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกคือเก่าเลยพี่น้อง นำเห็ดดอกเนาะพ่อเต้ยมื้อนี้เห็ดดอกเห็ดถ่านแหน่เห็ดหลังแหล่กะบ่ปานใดเนาะพ่อเต้ยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเห็ดระโงกแหน่เล็กน้อยเห็ดผึ้งรวมล่ะพี่น้องเห็ดผึ้งดำผึ้งขาลายเลือด ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่ายังมีหมานอยู่พี่น้องตาใหญ่กับตาน้อยก็เต็มอีกคือเก่าในมื้อนี้ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกหม่องบ่อนเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็หมานขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม